สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
การยิงที่เฉียบขาดรวมกับอาณาจักรเขตแดนจิตวิญญาณที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้น นั่นคือรัศมีของชุดเกราะต่อสู้ที่อยู่ใต้เท้าของคู่ต่อสู้ มันเปล่งประกายออกมาเช่นกันและหลานเซียนโหย ก็รู้สึกทันทีว่าเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เขตแดนเกราะต่อสู้ระดับสามคำ การจำกัดพื้นที่ ผลของการจำกัดหนึ่งวินาที หากคู่ต่อสู้มีพลังมาก ก็อาจถูกจำกัดเพียงชั่วครู่เท่านั้น แต่ทว่าเมื่อผู้ที่แข็งแกร่งถูกจำกัดเพียงชั่วครู่ ก็มีแนวโน้มที่จะกำหนดผลลัพธ์ได้แล้ว เมื่อมาถึงพื้นที่ว่างนี้ ราชทินานามพรหมยุทธ์ก็ใช้พละกำลังทั้งหมดของเขาทันที ที่เขาเข้ามา ใช้เขตแดนจิตวิญญาณ เขตแดนจิตวิญญาณที่สันเทา เขตแดนก่อต่อโซ่ การจำกัด จากนั้นยังมีการยิงที่รวดเร็วมากมาย ภายใต้การขยายของชุดเกราะต่อโซ่ เขาต้องการที่จะบอกถังโอเรนผ่านการกระทำของเขาว่า ศัตรูจะไม่ให้โอกาส เขาพูดอะไร และเขาจะไม่เปิดโอกาสให้เขามีชีวิตรอด เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูชัยชนะที่เด็ดขาด มักจะมาในทันที นี่คือช่องว่างสมบูรณ์ในการฝึกฝน ซึ่งเป็นช่องว่างสมบูรณ์ที่ไม่สามารถต้านทานได้เลย ภาพนี้มีไว้เพื่อสอนบทเรียนของหลานเซียนโหย หากเป็นในความเป็นจริง เขาจะต้องตายอย่างแน่นอน เมื่อเผชิญกับการโจมตีเช่นนี้ การทดสอบเลือดไม่ใช่แค่การทดสอบธรรมดาเท่านั้น ในความเป็นจริงยังมีจุดมุ่งหมายที่จะโจมตีนักเรียนในห้องทดลองการต่อสู้ระหว่างดวงดาว เพื่อไม่ให้พวกเขาภูมิใจมากเกินไป ที่ได้เข้าเรียนในลานด้านในร่วมกันทำให้พวกเขามีความระมัดระวังมากขึ้น เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่ง แต่ในขณะนี้ ราชทินานามพรหมยุทธ์มองเห็นรอยยิ้มแปลกๆบนใบหน้าของหลานเซียนโหย ลูกบอลแสงสีเหลืองลอยขึ้นมาจากเหนือศีรษะของเขาอย่างเงียบๆและคู่ต่อมาทันใดนั้น ความรู้สึกที่น่ากลัวอย่างยิ่งของวิกฤตก็เกิดขึ้นลำแสงเหาะเจาะเข้าไปในเขตแดนทุกอย่างทำงานได้ในทันทีแต่ทว่า ในขณะนี้ราชทินานามพรหมยุทธ์รู้สึกถึงวิกฤตครั้งใหญ่อย่างอธิบายไม่ได้ อาวุธและอุปกรณ์ให้ความเป็นจริงสามารถตัดสินได้ผ่านการฉายภาพและนำเข้าสู่โลกแห่งโต้หลัวโลกโต้หลัวอาวุธและอุปกรณ์เหล่านี้จะมีพลังดั้งเดิมแน่นอนว่าหลักฐานก็คือโลกโต้หลัวสามารถกำหนดพลังของอาวุธนี้ได้กระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ความโกรธของพระเจ้าหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ความพิโรธของมังกรได้ปรากฏขึ้นอย่างแน่นอนในประวัติศาสตร์ของมนุษย์และมีบทบาทอย่างมากในคลังโปรแกรมของโลกโต้หลัวสิ่งนี้มีอยู่ตามธรรมชาติแต่ทว่ามันมีอยู่เมื่อหลายพันปีก่อนและไม่เคยปรากฏอีกเลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อหลานเซียนอยู่ถอยกลับไปเขาก็ขว้างระเบิดความพิโรธของมังกรเป็นครั้งแรกและกระตุ้นมันแล้วเวลาระเบิดถูกกำหนดไว้ที่ห้าวินาทีใช่แล้วมันคือห้าวินาทีเมื่อมาถึงจุดนี้มันก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วหลานเซียนโหยปล่อยเขตแดนการหยุดเวลาออกมาเมื่อเขารีบออกมาทำให้การโจมตีของคู่ต่อสู้ช้าลง สิ่งที่ทักทายเขาก็คือความสามารถในสองสาขาหลักลำแสงหอกมาถึงหน้าหลานเซียนอยู่แล้วเขาไม่สามารถขยับได้เลยและทำได้เพียงเฝ้าดูอย่างช่วยไม่ได้เมื่อลำแสงหอกกำลังจะเจาะเข้าที่หน้าอกของเขา แม้แต่ชุดเกราะต่อสู้ระดับสองคำ ก็ยังมีรอยแตกแต่ทว่าแสงแห่งระเบิดความพิโรธของมังกรได้เริ่มเบ่งบานแล้วในขณะนี้เมื่อหอกของคู่ต่อสู้แทงทะลุร่างกายของเขา สิ่งที่หลานเซียนยูจะทำคือการใช้เงานรกสวรรค์เพื่อล็อกหอกของคู่ต่อสู้เพื่อให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถหลบหนีได้ตั้งแต่แรก ระยะที่ปลอดภัยของระเบิดความพิโรธของมังกรคือเส้นผ่าศูนย์กลางเพียงสามเมตรและความยาวของเงานรกสวรรค์บวกกับหอกของคู่ต่อสู้นั้นมากกว่าสามเมตรดังนั้น สิ่งที่ราชทินานามพรหมยศกำลังจะเผชิญจึงมาจากแรงระเบิดของกระสุนวิญญาณที่อยู่กับที่ความพิโรธของพระเจ้าหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าระเบิดความพิโรธของมังกรทันทีที่หอกเจาะเกาะผู้ที่มีระดับราชทินานามพรหมยศก็มองเห็นแสงสีฟ้าบนมือขวาของหลานเซียนอยู่แล้วและเงานรกสวรรค์ก็ปรากฏตัวขึ้น เขาตัดสินทันทีว่าหลานเซียนโหยต้องการทำอะไร หากหอกของเขาแทงทะลุหัวใจของหลานเซียนโหยร่างกายของเขารวมถึงชุดเกราะต่อสู้และเงานรกสวรรค์มีความเป็นไปได้ที่เขาจะสามารถใช้มันได้อีกครั้งในเขตแดนแห่งการหยุดเวลาทำให้ร่างกายของเขาหยุดชั่วคราวสักครู่และถ้าทำแบบนั้นเขาก็จะต้องตายดังนั้นหอกของเขาจึงไม่แทงทะลุร่างของหลานเซียนโหย เกือบจะในทันทีเขาก็บิดตัวไปรอบๆเตะหน้าอกของหลานเซียนโยและตัวเขาเองออกไปไกลๆโดยใช้การย้อนกลับของแรงด้วยกำลังทั้งหมดของเขาเขาพุ่งตรงไปที่ทางเข้าของระดับที่สาม มีเสียงระเบิดดังขึ้น สีทองอันสุกใสราวกับเปลี่ยนโลกทั้งใบให้กลายเป็นมหาสมุทรสีทอง อาจารย์ที่กำลังเฝ้าดูการต่อสู้ในห้องทำงานของผู้อำนวยการที่ร้านด้านนอกไม่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนอีกต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้นบนหน้าจอในขณะนี้ แสงไฟลุกโชนออกมามันยิงแสงและเงาที่แรงมากออกมาทั่วทั้งสถานที่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงพังทลายลงและละลายหายไป เสียงสัญญาณเตือนดังขึ้นอย่างต่อเนื่องนี่เป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยพบบ่อยนักในเรื่องพลังงานล้นเกินภายในโลกโต้หลัว นั่นคืออะไร อาจารย์จากร้านด้านในอดไม่ได้ที่จะถาม อาจารย์หลายคนก็ส่ายหัวด้วยความสับสน มีใครรู้จักอาวุธต้องห้ามของสำนักถังนี้หรือไม่มันไม่ปรากฏมานานนับพันกว่าปีแล้วหากเหมิงเฟยและถังเหมารู้ว่าหลานเซียนโหย ใช้ระเบิดความพิโรธของมังกรไม่นานหลังจากที่เขาได้รับมัน แม้ว่าจะเป็นเพียงในโลกโต้หลัวเท่านั้นพวกเขาคงจะกระอักเป็นเลือดด้วยความโกรธ เหตุผลของหลานเซียนโหยนั้นง่ายมาก เขามีความคิดนี้จริงๆก่อนเข้าสู่การทดสอบเลือดในวันนี้เพื่อเคลียร์ระดับที่สองเขาก็ลังเลว่าเขาควรจะใช้พายุธาตุหรือระเบิดความพิโรธของมังกร เขารู้เพียงพลังของอาวุธต้องห้ามเช่นระเบิดความพิโรธของมังกร จากคำพูดของเหมิงเฟยพลังเฉพาะจะต้องได้รับการทดสอบด้วยตัวเองก่อนที่เขาจะเข้าใจได้ว่ามันน่าเชื่อถือได้จริงๆหรือไม่ โดยเฉพาะพื้นที่ส่วนกลางที่ปลอดภัยมันปลอดภัยจริงๆงั้นเหรอนี่เป็นตัวกำหนดวิธีการใช้ระเบิดความพิโรธของมังกรในอนาคต ตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาได้รับสิ่งนี้หลานเซียนโหยก็คิดอยู่แล้วว่าจะใช้อาวุธนักฆ่านี้เพื่อเพิ่มพลังให้สูงสุดได้อย่างไร สำหรับสิ่งที่เหมิงเฟยและถังเหมา พูดเกี่ยวกับการมาช่วยชีวิตของเขาเขาก็ฟังแต่ถ้าเขาต้องการช่วยชีวิตตัวเองอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วถ้าใช้อีกสองจะไม่เสียเปล่างั้นเหรอและสำนักถังก็ยังมีอีกมากมาย หลานเซียนโหยไม่เคยเกรงกลัวจริงๆแล้วเขากล้าหาญมาก ความสงบของเขาชัดเจนมากขึ้นเมื่อทำงานเป็นทีม เขาเป็นคนที่กล้าเสี่ยงมาโดยตลอดอย่าลืมว่าหยินเทียนฟานเป็นอาจารย์คนแรกของเขาและสอนอะไรเขาบ้าง วิธีการสอนของถังเจิ้นหัวนั้นคล้ายคลึงกันจริงๆ ตอนที่ทีมปฏิบัติการหลานเซียนโหย ได้ระงับสไตล์การเสี่ยงและการเสี่ยงของเขาจริงๆ แต่เขารู้สึกมาโดยตลอดว่ารูปแบบการต่อสู้นี้สามารถบรรลุผลประโยชน์สูงสุดโดยลงทุนน้อยที่สุด หลังจากที่จิตใจของเขาเติบโตขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ เขาก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แต่จิตวิญญาณแห่งการผจญภัยของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน หากเขาต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว จะเป็นไปได้อย่างไรโดยไม่เสี่ยง หลังจากที่นักเรียนทั้งหมดถูกรับตัวเข้าไปที่ลานด้านในแล้วหลานเซียนโหยก็ได้ละทิ้งภาระในเรื่องนี้ไปแล้ว สิ่งที่เขาอยากทำมากที่สุดตอนนี้ คือการทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น ข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่าพลังแห่งความพิโรธของมังกรนั้นน่าสะพรึงกลัวมากกว่าที่คิด ทุกสิ่งรอบตัวกำลังกลายเป็นไอ เสียงไซเรนที่เตือนดังเจาะทะลุยังคงดังต่อไป หวังเทียนหยูกล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกว่า เสริมกำลังการฉีดพลังงานทันที และดำเนินการแยกพื้นที่ หากสหพันธรัฐมาถาม เพียงแค่บอกว่าเรากำลังทดลองอะไรบางอย่าง ภายในโลกโต้หลัว มีบางอย่างผิดพลาดในการทดลอง และทำให้เกิดการระเบิดโดยไม่จำเป็นที่จะต้องบอกรายละเอียดอะไรมากมาย ตกลงครับ อาจารย์ที่ดูแลโลกโต้หลัว รีบพูดและรีบออกไป ใบหน้าของหวังเทียนหยูดูน่ากลัวในเวลานี้ มีสีหน้าซีดเล็กน้อย รองปรมาจารย์สาวราเทพสมุทรจะไม่รู้จักระเบิดความพิโรธของมังกรได้อย่างไร แน่นอนว่าเขารู้ว่ามันคืออะไร ถังเหมาและเหมิงเฟย บ้าไปหรือไม่ เจ้ามอบสิ่งนี้ให้กับเด็กคนนี้จริงๆงั้นเหรอ ยิ่งไปกว่านั้นเจ้าเด็กคนนี้กล้าใช้มันในโลกโต้หลัวจริงๆงั้นเหรอ เขาไม่กลัวหรือว่าสหพันธรัฐจะรู้ว่าสำนักถังได้เริ่มใช้อาวุธต้องห้ามอีกครั้ง แสงสีทองกินเวลานานกว่าหนึ่งนาที ก่อนจะค่อยๆสิ้นสุดลงเมื่อหลานเซียนโหยมองเห็นทุกสิ่งรอบตัวเขาอย่างชัดเจนอีกครั้ง ในฐานะผู้ริเริ่ม เขาก็อดไม่ได้ที่จะหายใจเข้า ทุกสิ่งรอบตัวเขากำลังจะละลายใช่ มันละลาย เมื่อเขาเข้ามา ทางออกจากระดับสองไประดับสามก็หายไป ทางเข้าก็หายไปเช่นกัน ทุกสิ่งรอบตัวเขาเป็นสีทองและสีแดง ทำให้เขารู้สึกราวกับว่าเขาได้ไปถึงดาวฤกษ์แล้ว หินทั้งหมดกำลังละลาย และหลุมก็ใหญ่ขึ้น เขาสามารถมองเห็นแสงแปลกๆ แวบขึ้นมาเหนือหัวของเขาได้อย่างคลุมเครือ ปล่อยให้โลกดูไม่สมจริงอีกต่อไป นี่คือพลังของระเบิดความพิโรธของมังกร มันก็ดีไม่น้อยเลย ดวงตาของหลานเซียนหยูสดใสสิ่งที่เขาต้องการทำมากที่สุดตอนนี้ คือการปล้นคลังแสงต้องห้ามของสำนักถัง มีหลายสิ่งหลายอย่างที่สามารถทำได้กับสิ่งนี้ เมื่อหลานเซียนหยูตื่นเต้นทันใดนั้น ก็มีเสียงคำรามมาจากผนังถ้ำในระยะไกล และร่างที่ค่อนข้างเขินอาย ก็บินออกมาจากข้างใน ยังไม่ตายงั้นเหรอ เครื่องหมายคำถามหลายอันปรากฏบนหัวของหลานเซียนโหย เขาไม่ได้ตายจากการระเบิดเช่นนี้งั้นเหรอ ใช่แล้วคนที่ออกมาจากกำแพงถ้ำนั่นก็คือราชทินานามพรหมยุทธ์คนนี้ ซึ่งไม่ได้ถูกฆ่าตายในเหตุระเบิด ต้องบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับโชคมากมาย การระเบิดครั้งใหญ่ครั้งก่อนนั้น มีพลังที่น่ากลัวอย่างยิ่ง แต่เขากลับเข้าไปในถ้ำระดับสามและทางเข้าก็ถูกทำลายทันที การระเบิดของระเบิดความพิโรธของมังกร เกิดขึ้นรอบด้านและเป็นไปไม่ได้ที่จะคำนวณเป้าหมายไปยังระดับที่สามนอกจากนี้หลานเซนโยยังถูกเขาเตะออกไปและโจมตีไปไกลซึ่งทำให้ระยะห่างระหว่างเขากว้างขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังรู้สึกราวกับว่าเขากำลังละลาย อุณหภูมิที่สูงจนน่าสะพรึงกลัวและแรงระเบิดที่น่าสะพรึงกลัวเกือบจะฉีกเขาออกจากกันโดยสิ้นเชิง ในเวลานี้การปรากฏตัวของราชทินานามพรหมยุทธ์คนนี้น่ากังวลจริงๆ ชุดเกราะต่อสู้ระดับสามคำบนร่างกายของเขาแตกออกเป็นชิ้นๆและยังมีบางจุดห้อยอยู่บนร่างกายของเขาแต่พวกมันทั้งหมดก็แค่ห้อยอยู่ปีกคู่บนหลังของเขาได้หายไปนานแล้วครึ่งหนึ่งของร่างกายถูกไฟไหม้ยังคงมีควันออกมาจากร่างกายด้วยวิธีนี้เขาดูเขินอายตามที่เขาต้องการจริงๆซึ่งแตกต่างจากพฤติกรรมของคนที่แข็งแกร่งเมื่อก่อนนี้มาก มีเสียงกระแอมเกิดขึ้นหลานเซียนหยูกระแอม ผู้อาวุโสจริงๆแล้วข้าไม่ต้องการแต่ทว่าท่านแข็งแกร่งเกินไปจริงๆดังนั้นข้าจึงต้องลงมือแบบนี้เอาละข้าสัญญาว่าท่านไม่จำเป็นต้องทำมาต่อสู้อย่างยุติธรรมกันเถอะ ราชทินานามพรหมยุทธ์กระอักเลือดออกมาเต็มปาก การต่อสู้ที่ยุติธรรมงั้นเหรอโชคดีที่ไอ้เจ้าบ้าคนนี้สามารถบอกได้อะไรนะสิ่งที่ท่านหมายถึงคืออะไรผู้อาวุโสท่านไม่ต้องการการต่อสู้ที่ยุติธรรมงั้นเหรอท่านอยากจะลองความรู้สึกแบบเมื่อกี้อีกไหมเอาละยังไงในโลกโต้หลัวนี้มันก็ไม่ได้ถูกใช้ไปจริงๆขณะที่เขาพูดหลานเซียนโหยก็พลิกตัวของเขาข้อมือและดึงระเบิดความพิโรธของมังกรออกมาอีกอันหนึ่งหยุดนะในที่สุดราชทินานามพรหมยุทธ์ก็อดไม่ได้ที่จะพูดอีกครั้งเจ้าไม่สามารถใช้สิ่งนั้นได้อีกต่อไปไม่เช่นนั้นมันจะทำลายโลกเสมือนจริงที่นี่อะไรนะเอาละตกลงตกลงหลานเซียนยูพูดและรีบเก็บระเบิดความพิโรธของมังกรจริงๆแล้วเขาได้วางแผนที่จะใช้สิ่งนี้อีกเขายกเงานรกสวรรค์กางปีกไปด้านหลังเร่งความเร็วด้วยธาตุลมและพุ่งเข้าหาคู่ต่อสู้ราวกับสายฟ้า เอาละมาเริ่มกันเลย การต่อสู้ที่ยุติธรรม ห้านาทีต่อมาเงานรกสวรรค์ทะลุหน้าอกของราชทินานามพรหมายุทธ ทำไมหลานซินโหยถึงเลือกที่จะรีบออกไปต่อสู้ก่อนหน้านี้ ด้วยปีกของชุดเกราะต่อสู้ระดับสองคำเขาสามารถบินได้ในการรบทางอากาศอย่าลืมว่าเขาคือสุดยอดนักบินเทพระดับ ห้าสิบแปด แม้ว่าการกระพือปีกเพื่อต่อสู้จะไม่เหมือนกับเครื่องบินรบ แต่จริงๆแล้วมีอะไรที่เหมือนกันหลายอย่าง เมื่อมีพื้นที่เพียงพอประสิทธิภาพการต่อสู้ของหลานเซนโยจะเพิ่มขึ้นอย่างมากโดยการบินในอากาศยิ่งไปกว่านั้น เขากำลังเผชิญหน้ากับราชทินานามพรหมยุทธ์ที่พิการบางส่วน ห้องทำงานของผู้อำนวยการลานด้านนอก มีเสียงดังเกิดขึ้นหวังเทียนโหยตบโต๊ะตรงหน้าเขาสามครั้ง และพูดกับหญิงร่อหงด้วยความโกรธว่า เอาไอ้เจ้าเด็กบ้านั่นมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ หญิงร่อหงคิดเล็กน้อย หัวเราะในใจแต่เธอก็รู้เช่นกัน คราวนี้มันไม่ดีเลยที่จะหัวเราะ อาจารย์อย่าเพิ่งโกรธ ข้าคิดว่านี่เป็นสถานการณ์พิเศษ หญิงร่อหงปลอบใจหวังเทียนหยูอย่างเหมาะสม หวังเทียนหยูขมวดคิ้วและพบว่าเขาปวดหัวจริงๆ จำเป็นต้องพูดหรือไม่ว่าใครเป็นผู้มอบระเบิดความพิโรธของมังกรให้กับเขา สำนักถังกล้าหาญจริงๆ พวกเจ้ากล้าดียังไง มอบสิ่งที่อันตรายเช่นนี้ให้กับเด็กคนนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขากำลังจะรับราชการทหาร หากศิษย์ลานด้านในคนอื่นกล้าทำเช่นนี้ ในระหว่างการทดสอบอาจารย์หวังคงไม่สามารถทนได้ แต่เมื่อพิจารณาว่าเขามีพ่อที่มีระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าถังเร่อเป็นผู้พิทักษ์หรือไม่ เขาก็คิดว่าอย่าลองดีดีกว่า พาเขามาให้ข้าก่อน ความโกรธของหวังเทียนโหยลดลงอย่างเห็นได้ชัดขณะที่เขาพูด เขาก็ยืนขึ้นและเดินออกไป แน่นอนว่าเขาไม่ได้วางแผนที่จะดูการทดสอบเลือดนี้ต่อไป ก่อนการทดสอบนี้จะเริ่มขึ้นไม่มีใครคาดคิดว่า ใครก็ตามในห้องทดลองการต่อสู้ระหว่างดวงดาว จะสามารถผ่านระดับที่สามได้แต่ตอนนี้พวกเขาผ่านไปแล้วสองคน ยากที่จะบอกว่าจะมีเพิ่มเติมในภายหลังหรือไม่ หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก เมื่อหลานเซนโหยยืนอยู่ต่อหน้าหวังแทนโหยเขายังคงรู้สึกผิดอยู่บ้าง แต่เขาไม่เสียใจเลย เขาคงไม่กล้าใช้อาวุธทรงพลังอย่างระเบิดความพิโรธของมังกร หากไม่มีการทดสอบอย่างน้อย มันก็ยากที่จะตัดสินพลังเฉพาะของสิ่งนี้ มันมีมานานนับพันปีแล้ว อย่าเพิ่งพังอะไรล่ะ ข้อเท็จจริงได้พิสูจน์แล้วว่า ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตโดยสำนักถังต้องมีคุณภาพสูง สิ่งนี้ไม่ได้พังเลย และพลังของมันก็ยังน่ากลัวอยู่ เจ้าควรจะรู้ว่าสำนักถังจะมีปัญหามากแค่ไหนหากสหพันธ์รู้ว่ามีใครบางคน ใช้ระเบิดความพิโรธของมังกรในโลกโต้หลัว หวังเทียนหยูพูดด้วยความโกรธว่า จะทำให้สถาบันการศึกษาเดือดร้อนขนาดไหน สิ่งนั้นจะทำไปใช้อย่างไม่เป็นทางการได้หรือไม่ มีอะไรผิดปกติกับสมองของเหมิงเฟยและถังเหมา ที่พวกเขาให้สิ่งนี้กับเจ้าหรือไม่ หลานเซียนหยูกล่าวอย่างไม่แน่นอนว่า ข้าเกรงว่าท่านจะต้องถามพวกเขาทั้งสองเกี่ยวกับเรื่องนี้กล้าดียังไงมาย้อนกับข้าหวังเทียนหยูจ้องมองไปที่หลานเซียนหยู และความกดดันอันแรงกล้าก็กระทบใบหน้าของเขา หลานเซียนหยูก้าวถอยหลังพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาแต่เขาก็แค่อดทน การพัฒนาพลังทางจิตวิญญาณในอาณาจักรจิตวิญญาณเพิ่มการต้านทานของทางจิตใจ เขาไม่รู้ว่าเท่าไหร่หน้าอกของหวังเทียนหยูขึ้นและลงอย่างรุนแรงเล็กน้อย เจ้าใช้มันทำไมข้าขอเหตุผลหน่อย หลานเซียนหยูกระพริบตา มันเป็นการทดลองเป็นหลักท้ายที่สุดแล้วระเบิดความพิโรธของมังกรไม่ได้ถูกใช้มานานนับพันปีแล้วข้าเกรงว่าสิ่งนี้จะหมดอายุแล้วหรือไม่ถ้าข้าปฏิบัติหน้าที่ทหารแล้วมันไม่ทำงานนั่นจะไม่เป็นปัญหาใหญ่เลยงั้นเหรอนอกจากนี้ข้ารู้ดีว่าพื้นที่ในโลกโต้หลัวสุดพิเศษของสถาบันการศึกษาของเรานั้นแยกออกจากโลกโต้หลัวโดยรวมสหพันธ์ไม่ควรจะค้นพบมัน แต่ข้าไม่รู้ว่าโลกเสมือนจริงจะถูกทำลายด้วยอาวุธอันทรงพลังได้เป็นไรใช่ไหมถ้าข้าจะใช้มันกับเรือรบในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว นั่นมันแตกต่าง มันซับซ้อนที่จะพูดเจ้าวางแผนที่จะใช้ระเบิดความพิโรธของมังกรจริงๆใช่หรือไม่ หวังเทียนหยูมองไปที่หลานเซียนหยู และไม่รู้ว่าจะพูดอะไร หลานเซียนหยูพูดด้วยใบหน้าที่จริงจัง เพื่อประโยชน์ของสหพันธ์ของเราเราไม่มีหน้าที่ที่จะหลบเลี่ยงข้าจะต้องสรรเสริญเจ้าหรือไม่หวังเทียนหยูเกือบจะตบเขาแต่เมื่อพิจารณาว่ามีใครตบเขาในลักษณะนี้ได้หรือไม่เขาก็อดทนไว้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ